สวัสดีครับ เอฟ ซี หนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งครับ มื้อนี้หนุ่มแบงค์สิมา เก็บหมักดำให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่ผู้เดียวครับมื้อนี้บ่มีไผถือกล้องให้ได้หาหม่องตั้งกล้องเอาพี่น้อง ค่าภาพมันบ่สวยบ่หยังหนุ่มแบงค์ก็ขออภัยเด้อครับ นี่พี่น้อง อุปกรณ์ในการเก็บห้องครับ มื้อนี้หนุ่มแบงค์เอาคาดมาใส่ครับใส่กับโป๊บ่ได้มันเจ็บหลังครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยทั้งเป็นหวัดมื้อมื้อนี้ นี่เด้อพี่น้องนี่ครับปลาบักดำเฮา นี่ครับคาด ขอใส่ถังทีเด้อพี่น้องเด้อ สาธิตให้คนผู้เพิ่นอยากมาเพิ่นบ่เคยมาครับเพิ่นอยากมาครับ เพิ่นจะได้รู้วิธีการเก็บจังได นี่ครับ บักดำก็บ่ดกปานใดหรอกครับป้านี่ ก็ได้เก็บบางๆไป ครับปีตกหนาแล้วเขาก็มาเริ่มใหม่พี่น้อง นี่ครับการเก็บ เก็บบลูเบอรี่ที่สวีเดนครับ โอ้ นี่ครับขาดเข้าเกาะ ขาดเกาะใส่ถังเลยครับ ทีมงานบ่ยางมานำจะคนครับมือนี่เลยได้หาหมองตั้งคาด นำคนเดียวเลยพี่น้องญาติพี่น้องบ่ได้เห็นวิธีการครับ เก็บก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เก็บบักดำครับ เก็บแล้วเราก็ได้จักหน่อยแล้วเราก็มาเลือกขยะออกครับ เก็บขยะออกให้มันสะอาดที่สุดแล้วพี่น้อง แล้วเราไปเทใส่ถาดถาดละสิบโลสิบสองโล ที่อยู่บ้านเฮาครับที่อยู่แคมป์ที่พัก เห็นสีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับได้ ได้ประมาณสี่ห้าโลครับ แต่เล็กก็มาถือกล้องให้เลยพี่น้องมือนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน ทะเลสาบครับ ทะเลสาบงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับวิว ตักริมน้ำโอ้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเป็นวัดมือนี่ วิวทะเลสาบครับ เก็บหมากไม้ไปพร้อมเที่ยวทะเลไปพร้อมแล้วครับมือนี่ ทุกมือผ้าไปเที่ยวนาผาหิน นี่ครับ โอ้ เป็นตะย่านหรือเป็นตะ งามแล้วพี่น้องเบิ่งโลดพุ่นนี่ครับ โอ้โอ้โอ้ นี่แหละครับ ทะเลสาบสวีเดน นี่ครับน้ำใสดีเย็นคักพี่น้อง อันก็เป็นบ้านฝรั่งครับ หาด หาดหินครับบ่แม่นหาดทรายคือบ้านเฮาเลยพี่น้อง เกาะกลางน้ำครับนี่ ตักอยู่ริมน้ำครับมื้อนี้ อยู่คนเดียวมื้อนี้ทีมงานบ่มาจักคนเลยทีมงานขึ้นไปทางใดบุครับ โอ้ยินไก่ไล่กันร้อนพี่น้องขึ้นมาอีกก่อนครับ ครับ บรรยากาศ เรื่องนั้นเป็น หมองเก็บหมากดำครับ ฝาก เบิ่งคลิปเราก็ฝากกดติดตามช่องให้นำมาเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์โอ้ยของงามไหม นี่ครับหมากดำ บางนี้ท่านตีเอาพี่น้อง บ่หนาปานใดดอกครับ บางๆ พอได้เก็บได้เล่มไป นี่ครับ ตะเริ่ม บ่ปากเลยพี่น้องตะเริ่มเจ็ดเจ็ด ปูดเชียงตีมังไหมกวกกวกอยู่บนครับ นี่พี่น้อง นี่ครับมาทันตีเอา เอาสำนีเนาะพี่น้องเนาะ สาธิตให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอกครับ ตอนนุ่มแบงที่ขอตัวเก็บ ผลไม้ป่าต่อครับเก็บหมากดำต่อ เบิ่งคลิปแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำไปเด้อครับเด้อ นี่ครับ สิพาพี่น้อง มาเบิ่งทะเลอีกรอบ สิ จบคลิปไปกับภาพทะเลสาบไปแล้วครับงามๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อาจารย์นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ